อ๋อแต่อาปาเขาเขาโอเคใช่ไหมถ้าขาย
ก็โอเคนะถ้าแบบว่าโอเคอะไร
โอเค ผมซื้อพี่กิโลละสิบแปดล้าน
นะ
กิโลหนึ่งสิบแปดล้าน เดี๋ยวหารด้วยจำนวนกรัมแล้วก็เป็นเป็นราคา คือดีนะที่พี่เจอผมแล้วผมพูดตรงๆ ผมจะหลอกพี่ว่าเป็นตัวถูกก็ได้
อืม
แต่ผมทำไม่ได้ไง สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเองเนี่ยบอยท่าพระจันทร์นะครับแวะมาที่ร้านคาซาลาแปงนะครับเรากำลังจะมาซื้อกระเพาะปลานะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูรูปนะครับ เป็นตัวนี้เซฟเมื่อกี้เลยฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักสามร้อยกว่ากรัม เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้ซื้อกับเจ้าของไหมนะครับอันนี้มันเท่าที่ผมดูจากรูปนะเป็นกระเพาะปลากิมจีละ นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเราต้องดูหนวดเป็นองค์ประกอบแล้วก็ดูรายละเอียดของเนื้อ ของกระเพาะปลาตัวนี้นะครับตอนนี้เดี๋ยวเรารอเจ้าของมากันในระหว่างนี้เดี๋ยวไปซื้อกาแฟ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าร้านคาซ่าลาแปงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะสั่ง
เป็นเครื่องดื่มอะไรดีไหมครับ
อ่าเครื่องดื่ม เอานู่นเลย เอาไทยสไตล์ไทยสไตล์
คอฟฟี่ไทยสไตล์นะครับ
โอเคไทยสไตล์ร้านนี้บอกตรงเลยนะขนมอร่อยผมชอบกินนะ อยู่ไหนเนี่ยหน้าไหนบ้างเนี่ย โอเคนี่ ผมว่าชาไทย
เป็นตัว toast ชาไทยเป็น sweet ice chocolate หนึ่งนะครับ เป็นมะยงชิด coffee หนึ่งนะครับ เป็น Thai tea lava toast หนึ่งครับ salted lava toast หนึ่งนะครับ ทั้งหมด เก้าร้อยสิบห้า บาท
เก้าร้อยสิบห้าบาท จริงๆเป็นร้านที่ผมชอบมากินนะฮะคาซาลาแปงนะผมชอบกินไทยสไตล์นะครับอร่อยดีนะครับ นี่ให้ดูก่อนครับขนมนี่อร่อยมากกินแล้วโอ้โหอ้วนนะน่าดูเลยครับหมายถึงตัวผมนะ <laughs> กินจนอ้วนเลย อ่านี่คือคือแต่ละสาขาจะมีทีมงานที่ค่อนข้างมีความรู้ในระหว่างนี้เราก็จะรอนะครับเจ้าของกระเพาะปลาที่จะมาอันเนี้ยปกติกระเพาะปลาเราจะผ่าด้านหน้า แต่ตรงนี้ต้องไม่แตกอันนี้คือแตกเข้าใจว่าแบบมันคงบางมากหรืออะไรไปกระแทกเนี่ยมันบางมันเลยแตก อ่าโอ้โหนี่ ในเวลาเจอแบบที่ใช่มันง่ายแต่ถ้าบางอย่างบางครั้งเวลาเจอแล้วมันดูแล้วแบบ มันไม่ใช่อะไรเงี้ย อันนี้อันนี้โอเค ถ้าตัวเล็กตอนแรกเห็นที่พี่ถ่ายมาโหผมนึกว่าแปดขีดนะที่ผมถามพี่แปดขีดหรือเปล่า
ก็ส่งไปให้
ใช่ใช่เพิ่งมาเห็นตอนหลังว่าแบบอ๋อสามขีดกว่า
ผมก็บอกให้แฟนบอกเอ้ยช่างช่างมาถ่ายรูปแล้วก็ให้ส่งมาดูไม่ใช่แบบส่งรูปเปล่าๆโดยที่ไม่ไม่ช่างอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้
อืม ใช่ แต่นี่เสียดายหนวดเขาขาด
ไป ขาดข้างหนึ่ง
อืมอันนี้มีผลต่อราคานะหนวดขาดมีผล
หนวดเนิร์ดนี่ก็ใช้ได้เหรอครับ
ไม่คือคืออย่างนี้ พวกนี้อันนี้พูดตรงๆเข้าไว้โชว์กัน
โอ้โห
พอมาลาหนวดมันขาดไปข้างหนึ่งเนี่ยโอเคราคามันจะหาย เหมือนพระถ้าเป็นไม่รู้พี่ชอบพระป่ะไม่รู้ไม่ไม่
ไม่ไม่ได้เล่นครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงมันรู้ว่าผมมีกระเพาะชอบซื้อกระเพาะป่ะ อ๋อแฟนเป็นคนค้นข้อมูลเหรอฮะ
ใช่ผมไม่รู้ผมจะมาเฉือนให้แม่ทาน
เอ่อผ่านของคุณบอยไงคะ
อ๋อเหรอฮะ
ตอบเลื่อนๆมันก็จะเข้ามา
อ๋อจริงมากโอ้โหนี่พี่
ก็ก็
นี่
เห็นก็เห็นแฟนก็บอกว่าเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับพระใช่
ดูอยู่ ใช่
ใช่ใช่คือคือผมเป็นคนเล่นพระเซียนพระเซียนพระ
ไหมคุณบอยแบบว่าเป็นเซียนพระเล่นพระใช่ไหม
ก็ยังจะไปค้นของพ่อดูว่ามี
ของเก่า
เออแล้วก็บอกว่าเห็นแฟนบอกเอ้ยเขาดูกระเพาะปลาด้วยเอาดูด้วยเหรอผมกำลังจะเอาไปเฉือนแล้วเนี่ยก็เลยเอามา
ป่ะ
พูดจริงพูดเล่น
นี่ก่อน พูดจริง
โอ้โหนี่นี่พี่เขากำลังจะเอาไปเฉือนนะ
ก็
ก็ติดต่อร้านเฉือนไปละที่วงเวียนยี่สิบสี่
ก็กำลังเอามาให้แม่ติดต่อไว้แล้วเออโรงเรียนยี่สิบสอง
โรงเรียนยี่สิบสอง
เออยี่สิบสองขอโทษ
ติดต่อวันไหน
ยังยังไม่ได้เข้าไปเลย
กำลังจะติดต่อไปเฉือนเนาะ
ใช่
โอ้โห
กำลังจะเข้าไปแล้ว
พี่เออ พี่โคตรโชคดีเลยนะที่แฟนพี่ดูนะ ถ้านี่นี่ฮะเนี่ยพี่เขาบอกนะ พี่เอ่อพี่ผู้ชายเขาบอกว่ากำลังจะเอาไปหั่นนะ
กำลังจะหั่นให้คุณแม่ทาน
ถ้าหั่นให้คุณแม่ทานตัวนี้จะกลายเป็นไม่มีราคาเลย
ไม่มีราคาเลยใช่ค่ะเคย
ไม่มีราคาเลยนะ
อ๋อเหรอ
คือศูนย์เลยไม่ใช่ศูนย์ใช้ว่า
เก็บไปท
เหลือกิโลนึงประมาณหมื่นหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้ผมซื้อพี่เนี่ย ผมซื้อกิโลละเป็นสิบล้านนะ
อืม
นี่พี่โชคดีนะนี่ผม
มันมันว่ามันคุณบอยเรียกว่าอะไรนะ
กิมจี
ำมันมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมคะเท่า
อะไรนะ
ใช่มันมีกิมจี
เท่าที่เคยเคย
กิมจิ
เขาเรียกกิมจี
เออเออเดี๋ยวผมต้องถามแม่ผมหน่อย
มันมีกิมจี กิมซัว
ใช่
ไซให้เจียโต้อังโกยมันมีหลายแบบ
ใช่
มันมีประมาณสักสามสิบสายพันธุ์
อ๋อ
แต่ที่เล่นกันอะคืออันนี้
อ๋อ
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 โอ้นี่
แล้วอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวผู้ครับ
ดูยังไงครับ
มันมีเส้น
อืม
อ๋อโอเค อ่าคุณพ่อซื้อเก่งเลย
เฉือนไปแล้วอัน
ไม่แต่เวลาเจอเนี่ยนี่ผมนี่ผมซื้อเนี่ย ผมเพิ่งซื้อมาก่อนวันเนี้ยตอนเช้าเนี่ย ซื้อมาสามตัว นี่ให้ดู
อ๋อ พ่อไปโชว์เหรอ
แบบเดียวกัน
อ๋อ อ๋อโอเค
เห็นไหม
เล็กของผมนะ
เนี่ยแบบเดียวกัน
เล็กของผมอีกเนาะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้หนัก
อืมโอ้ตัวนี้น่าจะหนัก
หนักมากอะตัวนี้หนักเพราะมันหนามากมันหนัก ตัวนี้หนักสี่ร้อยกว่า ใช่อันนี้เขาเรียกว่ากิมจีตัวผู้มันจะมีเส้น
ของผมมันสามขีดกว่ามั้งใช่ไหม
ใช่ ถ้าไม่ไม่ไรแต่ผมมีที่ชั่ง อย่างนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันก่อนว่าอันเนี้ยพี่ขาย
ผมจับได้ป่ะ
จับได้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 เหมือนกันเหมือนกันอย่าให้หนวดขาดอย่างเดียวหนวดมีผลต่อราคา ใช่อย่างของพี่
อย่างนี้ก็คือ
ไม่อันนี้ไม่อันนี้ไม่ขาดแต่จังหวะว่ามันม้วน
ขาดเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อ๋อสงสัยตอนเด็กๆผมเล่นมั้งอะ
แต่อันเนี้ยมันขาด
ชัวร์เลย
<laughs> เป็นไปได้เป็นไปได้
เหมือนมือไม้ปิงปองไง
เนี่ยอ่าอันนี้อันนี้อันนี้หนวดมันสั้นกว่าแต่ไม่ขาดเนี่ยมันมันไม่มีรอย
อ่า อ๋อโอเค อ๋อแล้วก็ไม่มีรอยผ่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่มันจะ
ไม่มีรูใช่ไหม
ใช่นี่
อ๋อโอเคแต่ของผมมันมีรูตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้ อ่า ใช่ครับ
สีดำกับสีแบบนี้มันแตก
มันท้องมันแตก
ท้องมันแตก
ตูดแตกใช่ตูดมันแตก
อ๋อ
นะฮะส่วนใหญ่จะไม่แตกแบบนี้
อ๋อโอเคนี่หนักนี่หนัก
หนักไหม
นี่หนัก
สี่ร้อยกว่ากรัม
โอ้เล็กกว่าของเราแต่ความหนักกว่า
มีเล็กกว่าของเราแค่สามร้อย
ไม่ พวก
ก็ใช่ไงความ
กว่ากรัมไง
มันดูมันดูใหญ่
ดูใหญ่
ใช่
แต่มันบางมันอยู่ที่น้ำหนักไม่เกี่ยว
เฉย
อ๋อ
แล้วสี
บางทีผมเคยเห็นผมเคยได้ตัวเล็กกว่านี้อีกนะ หกร้อยกว่ากรัม
อืม
อ๋อน้ำหนัก
มันมันอยู่ที่มันแต่มันหนาอย่างนี้เลย
มันมีความหนาอ๋อ
หนาอย่างนี้เลยใช่มันอยู่ที่ว่าแต่ละตัวมันไม่เหมือนกัน
แล้วสีแตกต่างกันไหมคะ
เนาะ สีแตกต่างกันไหม
อันนี้มันจะคล้ำกว่าเนาะ
สีเกี่ยว
เข้มใช่ไหม พวกเนี้ยมันอยู่อันเนี้ยเขาวางบนหลังคา
อ๋อ
แขวนบนอันเนี้ยเจ้าของเนี่ยไปวางบนตู้เนี่ยอันนี้วางบนตู้ส่วนไอ้สองอันนี้ห่อ เลยไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะ
อ๋อของผมก็ห่อ
ถ้าห่อจะเป็นอย่างนี้จะอาจจะดีหน่อย
ผมห่อไว้แล้วก็เก็บไว้ชั้นบน
สีจะดีหน่อย แต่พวกนี้เวลามันโดนความร้อนถ้าสมมติไม่ห่อนะมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
โดนความร้อนจะเป็นแบบนี้มันจะแห้งแห้งดำๆมันจะเริ่มดำ
มันจะแห้งดำๆ อืม
ราคาดีจะต้องอย่างนี้ อันนี้จะถูกกว่า
อืม
อันนี้คือตามหลักเลยนะตามหลักอันนี้พูดตรงๆแต่อย่างเงี้ยแล้วอย่างนี้ตัวนี้พี่ขายเท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
คือตอนแรกผมยังคิดว่าใช่ปะวะเหมือนเห็นหนวด แต่หนวดปลอมมันเยอะ
อ๋อ
มันมีคนทำปลอมเยอะมาก
ใช่ใช่เขาเล่าให้ฟังว่าอย่างนั้น
ใช่ ใช่มันมีมีของปลอมเยอะมากแต่อันเนี้ยเอออันนี้พี่โชคดีผมยังบอกเลยว่า เมื่อกี้ผมเกริ่นก่อนที่จะเข้าคลิปมาว่าแบบเฮ้ยถ้าพี่คนนี้มีนะถือว่าเขาโชคดีมากนะแต่ที่โชคดีกว่านั้นคือพี่เขากำลังจะเอาไปหั่น <laughs> ถ้าหั่นนี่คือจบเลยนะ
แม่
เหลือหมื่นหนึ่งต่อหนึ่งกิโลนะ
อ๋อ
อย่างนี้ผมซื้อ
คุณแม่แกอายุเยอะแล้วไงก็เลยจะเอาไปบำรุงแกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เอาแบบอื่นก็ได้พี่
ผมจำได้เด็กๆว่าผมทานแล้วแบบเฮ้ยมันเราอุ่นร่างกายเราอุ่นอะไรเงี้ย
มัน อ่าอบอุ่นใช่ไหมฮะ
เออ
อย่างนี้อย่างนี้ครับอันนี้พี่ขายใช่ไหมเราคุยกันเนาะขายเนาะ
ก็ ถ้าโอเคอะไรเงี้ยผมก็ต้องถามที่บ้านอะไรเงี้ยด้วยว่าเอ้ยราคามันรับได้กันอะไรเงี้ย
แต่ราคาที่เรา ก็ก็คือปรึกษาที่บ้านมันเนาะ
งั้นโทรไปถามได้ไหมโทรไปถามก่อนได้ไหม
ก็ ขาย คุณบอยว่าถ้ามันราคาประมาณเท่าไหร่ผมจะได้ลองถามเขาอีกทีหนึ่งก็ได้
อ่ะ ใช่เพราะเพราะเขาจะชูสโคปอยู่ว่าทางอาป๊าเขาจะเท่าไหร่
อืมอะไรเงี้ยทางคุณพ่อเขาจะว่าไงอะไรเงี้ย
อ๋อแต่อาปาเขาเขาโอเคใช่ไหมถ้าขาย
ก็โอเคนะถ้าแบบเขาโอเคอะไร
โอเค ผมซื้อพี่กิโลละสิบแปดล้าน
นะ
กิโลหนึ่งสิบแปดล้านเดี๋ยวหารด้วยจำนวนกรัมแล้วก็เป็นเป็นราคา
โอ้
พี่เจอผมเนี่ยผมพูดตรงๆไม่มีเหลี่ยมขออย่างเดียวให้ใช่แล้วก็แบบที่ผมต้องการที่ผมบอกตอนแรกว่าผมซื้อพี่กิโลเป็นสิบล้านนะ
มี
ดีนะที่พี่ไม่พี่ไม่หั่นข้อที่หนึ่ง
เออ
ข้อที่สองคือดีนะที่พี่เจอผมแล้วผมพูดตรงๆผมจะหลอกพี่ว่าเป็นตัวถูกก็ได้
อืม
อือฮึ
อืม
แต่ผมทำไม่ได้ไงผมบอกแล้วผมต้องการอัดคลิปให้คนเขาเห็นว่าแบบเฮ้ยซื้อขายจริงๆอ่ะมันเป็นยังไง ให้เห็นภาพว่าการซื้อจริงๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ
อืม
แล้วผมไม่ไม่ได้โกหกเนี่ยผมซื้อพี่เนี่ย กิโลละสิบแปดล้าน
อืม
เดี๋ยวหารจำนวนกรัมเนี่ย
เสียดายต้องซื้อเยอะๆ แต่สมัยก่อนก็ถือว่าแพงมากนะเพราะว่าเขา
ไม่ตัวหนึ่ง
คุณพ่อเขา
ถ้าสมมติสี่สิบห้าสิบปีก่อนตัวพันกว่าบาท
คุณพ่อเขาบอกว่าเขา เขาซื้อ
ซื้อมาสี่หก
เท่าไหร่วะ เขาซื้อตอนที่เขาอยู่เวียดอยู่อยู่อยู่ลาวเนาะ
อือฮึ
แล้วก็ เห็นบอกว่าเขามีมีฝั่งพม่าฝั่งอะไรอย่างเงี้ยที่เขาขาย
อันนี้มาจากพม่าส่วนใหญ่
อ่าใช่ไหม
ใช่พวกนี้มาจากพม่าส่วนใหญ่
มาจากพม่าอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าคนจีนมันไปมันไปขึ้นที่พม่าก่อน
คือของแท้แน่นอนเขาบอกอะไรเงี้ยถ้าซื้อ
คือแท้อย่างเดียวไม่พอต้องตรงรุ่นที่เขาเล่นด้วย ถ้าไม่ตรงรุ่นที่เขาเล่นนี่ขายไม่ได้
อ๋อ อืม
ถูก ใช่พี่ลองโทรถามได้ไหมฮะอันนี้สิบแปดล้านพี่งง <laughs> ไอ้เจ้าของเขางงมากนะต้องบอกว่าโชคดีนะแต่ถ้าพี่เขาหั่นนะคือจบเลย ถ้าหั่นมานี่คือจบเลยเนี่ยอย่างอย่างชุดนี้เมื่อเช้าผมซื้อสิบห้าล้าน
ก็
กิโลสิบห้าล้าน
ถ้าติดต่อไปก่อน แล้วก็จะจะคุยกับคุณบอยก่อนถ้าตกลงอะไรกันไม่ได้ก็อาจจะไปหั่นอะไรเงี้ยประมาณนั้น
โอ้ นี่ทีแต่ตกลงได้แน่นอนเพราะว่าถ้าหั่น
วางแผนไปแล้วว่าต้องเจอคุณบอยก่อน
โอ้ถ้าหั่นไปนี่คือ
<laughs> อันนี้
นี่พี่ยังได้หลายล้านนะตัวนี้หลายล้านนะ
พอจะทราบเหมือนกันค่ะว่าถ้าหั่นแล้วมันก็ใช้ไม่ได้ใช่
ศูนย์เลย หมื่นหนึ่งกิโลละหมื่น
ประมาณนั้นค่ะ
ที่บ้านผมมีแบบหั่นเยอะเลยถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อพี่เสร็จปุ๊บเนี่ยนะถ้าสมมติโอเคกันเดี๋ยวผมเอาตัวหั่นมาให้ จะจะจะกินอ่ะหมายถึงถ้าเอาไปกินอ่ะ ถูกไหมจะไปเอาแบบนี้ไปหั่นทำไมอ่ะ
เขามาจากโคราชเนี่ยฮะ
อันไหนมาจากโคราชนี่ตัวนี้เหรอ
ใช่กำลังว่าจะเอามาหั่นไง
โอ้โห
ตอนนี้คุณแม่คุณแม่แก
กำลังจะเอามาหั่นนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าหั่นไปแล้วนี่คือจบเลยนะ ถ้าหั่นไปแล้วนะเหลือเป็นชิ้นๆแค่นี้นะ เราไม่สามารถดูได้เลยว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไร แล้วก็พอหั่นไปแล้วก็คือจบเลยคือศูนย์คือกิโลละหมื่นละ จากกิโลละสิบ สิบแปดล้านนี่ตัวนี้สิบแปดล้านนะ
มันคนละเรื่องกันเลย ฮัลโหลเออตอนนี้เฮียมาเจอคุณบอยแล้วที่แถวบ้านนี่แหละแกอยู่แถวนี้ ก็เอามาให้แกดู ฮะ คุณบอยที่ดูกระเพาะปลาไงเออ
บอยท่าพระจันทร์ฮะ
บอยท่าพระจันทร์เออ
เขาบอกถ้าพระจันทร์อะ
อ่า ก็บอกว่าถ้าหั่นอ่ะเหลือโลละหมื่น แต่ว่าเนี่ยของเราเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสักโลละสิบแปดล้านอ่ะ เออ ก็มันไม่ถึงอะเฮียที่ส่งไม่รู้มันหนิงส่งรูปไปให้ยังอ่ะมันสามสาม
สามร้อยกว่ากรัมฮะ ประมาณหกเจ็ดล้านอ่ะ
สามขีดกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
น่าน่าเดี๋ยว
น้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวให้คุณบอยเขาลองชั่งดูอีกทีก็ได้ ก็ลองถามป้าดู
เมื่อกี้เท่าไหร่สามแปดแปดใช่ไหม
ว่ายังไง
แปดเจ็ด
ว่าจะขายไม่ขาย
สามแปดเจ็ดประมาณหกล้านเก้า
ถ้าไม่หั่นอ่ะราคาเนี้ย
ประมาณหกล้านกว่าเกือบเจ็ดล้าน
อ๋อหกล้านเก้า
<coughs> ใกล้เคียงกันประมาณนี้
หกล้านเก้าเออ ไม่น่าเชื่อเลยว่า ทำไมไม่ซื้อมาเยอะ
ไม่น่าผ่านกินไม่เชื่อนะ
คือต้องบอกก่อนว่าเจ้าของในโชคดีมากนะครับที่ไม่หั่นก่อน
ๆฮะ เออมัน
<coughs>
ก็ไม่รู้มันมีสลายสายพันธุ์ไง เป็นตรงนี้แหละไอ้เดอะแจ๊สเนี่ย ลาซาลาแตงเอออะไรเงี้ยแกอยู่แถวนี้ เออไม่น่าเชื่อนะโหป้าซื้อน้อยไปป่ะ สมัยนั้นมันแพงสมัยนั้นก็แพงอยู่นะ
ใช่
สามขีดกว่ามั้งไม่รู้หนิงส่งรูปให้
<coughs> นี่เดี๋ยวช่างฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้ตกลงเรื่องตัวเลขก่อนแอบลุ้นนะฮะว่าพี่เขาจะขายเหลือโลละสิบห้าล้านนะแอบลุ้น
เออถ้าอยากจะทานก็คุณบอยแกก็บอกว่า
เดี๋ยวเอาให้
มีมีไอ้ที่หั่นหั่นแล้วอะไรเงี้ยมี
<coughs> เดี๋ยวฮะเอาหั่นหั่นมาให้คืออย่างนี้เดี๋ยวผมบอกว่าพี่เขาถ้าหั่นน่ะมันเหลือกิโลละหมื่นแต่เดี๋ยวผมซื้อพี่เขาเสร็จเดี๋ยวผมเอามาให้ในส่วนที่หั่นแล้วมาแบ่งให้พี่เขาไปกิน แล้วแถมยังได้ได้เงินด้วยและได้กระเพาะปลาไปกินอีก สวัสดีครับ
อ่าว่าว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียครับขอโทษทีนะครับเฮียครับพอดีผมมาดูกระเพาะปลาแล้วครับเฮียครับ แล้วก็คุยกับลูกชายเฮียแล้วแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยผมจะซื้อเนี่ยตกประมาณกิโลละสิบแปดล้าน
ช่างเท่าไหร่
ซึ่งแบบ <laughs> โชคดีนะครับที่เฮียเอ่อเฮียลูกชายอ่ะไม่เอาไปหั่นก่อน ถ้าหั่นก่อนนี่จบเลยนะฮะเหลือกิโลละหมื่นเลย
เอออ๋อ
<laughs> ถ้าหั่นเหลือกิโลละหมื่นเลยแต่อันเนี้ยผมซื้อกิโลละสิบแปดล้านตัวนี้ตกประมาณเกือบเจ็ดล้านฮะ
อ๋อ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 เนี่ย อาจารย์เห็นของแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
เนี่ยเนี่ยนั่งดูอยู่เนี่ยเนี่ยผมนั่งดูอยู่ฮะ
มีรูป
เลยแบบว่าเลยบอกขออนุญาตให้ให้เฮียลูกชายของของของเฮียเนี่ยโทรกับโทรหาเฮียหน่อยแล้วเดี๋ยวผมพูดคุยจะได้ชัดเจน
อ๋อ
<coughs>
เดี๋ยวผมต้องถามพี่ชายก็ด้วยถามลูกสามคนก่อน ลำพังผมมันยังว่าอาจารย์ มามือเปล่าไปมือเปล่าเป็นไงแล้วครับชีวิตคนเรา
เอาอีกแล้วอย่าเยอะอย่าเยอะอย่ายาว
ผมผมว่าอย่างนี้ครับเฮียครับ แทนที่เราจะเอามากินน่ะตอนนี้เราได้เงินเกือบเจ็ดล้านน่ะผมว่าเฮียตัดสินใจขายได้แน่แน่นอนครับเพราะว่าผมมาคุยง่ายฮะได้บอกกับเฮียลูกชาย
เอาไม่เป็นไรอาจารย์ถ้าอาจารย์แนะนำงั้นผมก็เชื่อผู้รอบรู้มีบุญคุณมากครับอาจารย์เอา
โอเคนะถ้ากับผมซื้อเฮียกิโลละสิบแปดล้านเดี๋ยวผมชั่งชั่งน้ำหนักแล้วเดี๋ยวคิดเป็นตัวเลขบอกกับลูกชายเฮียเลยเนาะ
ครับแล้วแล้วแล้วไอ้เงินนี่ให้แบบไหนแบบไหนซื้อเป็นดับเรื่องไงแบบไหนครับ
นี่นี่ นี่นี่ผมมีเงินสดมาฮะ ผมเอาเงินสดมา มีเงินสดมาหรือว่าเฮียจะเอาให้โอนได้หมดเลยฮะ โอนเข้าบัญชีลูกชายเฮียได้เลยหรือว่าจะ
เข้าก็ปลอดภัยดี
อ่ะได้หมดเลยฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวผมโอนเข้าบัญชีลูกชายเฮียนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยกับลูกสาวเขาจะขยายให้โอน
อ่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวนะครับอ่ะ
แล้วแต่ทำเป็นไงวะ
คืออาจารย์แนะนำให้ขาย
ฮัลโหล
สวัสดีครับผมสวัสดี
ค่ะคุณบอยค่ะว่าไงคะ
ครับผมสวัสดีครับผมบอยท่าพระจันทร์นะครับ
ค่ะ
ครับคืออย่างนี้เมื่อกี้นี่คุยกับลูกชายเอ่อเอ่อน้องชายของของของอาเจ้นะ
ค่ะ
คุยแล้วก็ตกลงกันที่ประมาณกิโลละสิบแปดล้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องชั่งน้ำหนักนะครับชั่งน้ำหนักว่าน้ำหนักเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวคิดเป็นตัวเลขแล้วเดี๋ยวผมเอา โอนเข้าบัญชีน้องชายเฮียเนาะไอ้น้องน้องชายเจ้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมโอนเข้าบัญชีเฮียเฮียลูกชายก่อนเนาะ
ได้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 
แล้วเดี๋ยวผมค่อยโอนเดี๋ยวเฮียค่อยโอนต่อกันละกันเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ครับนะโอเค
ได้ค่ะแต่ตอนนี้คร่าวๆนี่คือมันประมาณเท่าไหร่คะกี่ขีดคะ
สามขีดแปดเท่าไหร่ไม่รู้อะเท่าไหร่ฮะ
สาม จุดสามแปดเจ็ด
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาที่ชั่งก่อนนี่นี่เดี๋ยวผมชั่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวชั่งให้ดูเลยฮะ
อ่า
เดี๋ยวนะครับ
เขาไม่โชว์เหรอ
ใช่ครับ คนจีนเหมือนเอาไปโชว์ แล้วก็เออ
แต่ทีเขาบอกว่ามันเป็น
นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่รู้ข้อมูลนะเนี่ย
ศึกษามาแล้ว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมชั่งให้ดูนะครับ สามแปดเจ็ด
บอกให้พี่ชายรับเบสก็ได้ค่ะ
อ่าเป๊ะเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวผมถ่ายเอ้ยเดี๋ยวทำยังให้ดูนะ กลับกล้องก่อนเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนนะ เอ๊ะกดตัวนี้ป่ะ โอเคโอเคนี่นี่ทั้งหมดสามแปดเจ็ดครับ
หนวดหักไปข้างแล้วถ้าหนวดไม่หักไปข้างนี่เท่าไหร่
อ่า
กลายเป็นยี่สิบล้าน
สามสามแปดเจ็ดนะครับเดี๋ยวคูณด้วยเอ่อกำละหมื่นแปดนะฮะ เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อน เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ สามแปดเจ็ดคูณด้วยหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับแบบนี้นะครับ ทั้งหมดมันหกล้านเก้าแสนหกหมื่นหกพันนะครับ อ่านะครับเป็นยอดตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมกดอีกทีนะครับเดี๋ยวเฮียลองดูก่อนนะ หนึ่งหมื่นแปดพันนะครับ คูณนะครับสามแปด เจ็ด หกล้านเก้าแสนหกหมื่นหกพันนะครับเฮีย อ่ายอดตัวนี้ โอเค ยอดนี้นะเฮียนะเดี๋ยวผม capture ไว้เนาะแล้วเดี๋ยวผมโอนไปให้เลยนะครับโอนเข้าบัญชีลูกชายเฮียเนาะ อ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุย
ถามนิดนึงค่ะคุณบอยแล้วที่ว่าว่าไอตัวที่ว่าเราจะซื้อใหม่อะค่ะแล้วเราต้องไปซื้อร้านไหนตรงไหนยังไงอะค่ะ
ครับผม ไม่เป็นไรอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมขอเบอร์ลูกชายเฮียไว้เดี๋ยวผมมีเบอร์ลูกชายเฮียละ
ค่ะ
ไอของเจ้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อผมเอาที่บ้านมาให้ผมมีแบบหั่นที่บ้านมีอยู่แล้ว เดี๋ยวเอามาให้กินแบ่งให้กิน
ที่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเอ่ออันเก่ากับใหม่อย่างเงี้ยอันเก่าจะเขาเรียกว่าไงล่ะจะ เออดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ของผมคือกระเพาะปลาเก่านะที่เอาที่เอาจะเอามาให้นี่ของของเก่านะไม่ใช่ของใหม่นะ
อ๋อ
คือของเก่านะของใหม่ไม่เอามาให้นะเอาเอาของเก่าที่เขาตัดมาแล้ว
อาจารย์ผมเชื่ออาจารย์นะครับเชื่อ
อ๋อครับผมขอบคุณครับผม
คือว่าอาจารย์ขอโทษอาจารย์พูดภาษาแต้จิ๋วได้ไหมครับ
ฟังได้แต่พูดไม่เป็นนะ
ไม่แกตึงนั่ง
รุ่นใหม่ละ
ถึง
สีสัวอะไร
โอ้ย
generation ใหม่ละ
ครับผม
คิดเหมือนกันเนี่ย เราไว้วางใจกันได้
โอเคครับผมแต่ดูแต่ดูอาแปะนี่ยังไม่แก่นะ
มีชีวิตอยู่หรือเปล่าครับ
แปดสิบกว่า
โอ้
เดี๋ยวแม่
โอ้ดีครับโอ้ขอบคุณครับนะเดี๋ยวผมเอาเงินให้กับเดี๋ยวผมโอนเข้ากับลูกชายเฮียก่อนเนาะ
ตัวเดียวเลยวะ โอ้มีตัวเดียว สรุปว่าขายใช่ไหม
หก
ไม่หั่นนะ
เนี่ย เขาบอกยังจะหั่นอีกเลย
อะไรก็คิดใจกัน
นี่นะ
อ่าโอเค
จะบอกกัน
ยอดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมโอนเข้าไปบัญชีอันนี้ต้องบอกก่อนว่าว่า เฮียเขาโชคดีมากๆเลยนะจริงๆนะครับว่าโชคดีที่แบบมีกระเพาะปลาตัวนี้นะครับและโชคดีที่ส่งมาหาผมที่เหนืออื่นใดก็คือไม่ตัดก่อน ถ้าพี่เขาตัดก่อนแล้วส่งมานี่คือจบเลย จบเลยจริงๆนะครับอันนี้คือแบบไม่ไม่ตัดและอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แม้หนวดจะขาดไปนิดนึงก็ยังโอเคหนวดขาดแล้วก็ท้องขาดไปนิดนึงแต่ก็ ยังดีที่
ที่แบบหั่นหั่นแล้วนั่นโลขายยังไงอ่ะ
โอเค แบบนี้นะครับนี่คือเขาเรียกว่ากระเพาะปลากิมจีนะครับ
อ๋อแค่
ตัวผู้นะครับมีเส้นแบบนี้ หากว่าใครมีนะครับ พระเครื่องนะครับกระเพาะปลานะกระเพาะปลาเก่าพระเครื่องพระบูชาของเก่านะครับ
จีนเขา
ส่งมาหาผมได้นะกด at sign บี โอ วาย เลขหกหกตัวนะผมจะตอบกลับแบบที่สนใจจะซื้อหรือจะเช่าเท่านั้นนะครับเอาเป็นว่านะครับขอบคุณมากๆครับที่กดไลค์กดแชร์และติดตามครับสวัสดีครับ
ไม่มันมีคิว อาร์ มาคิว อาร์โค้ดแต่ผมดูดู